สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่หายากมากๆ แถมได้เป็นรถสีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Toyota นะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.8V ปี 2015 นะคะ มาอยู่เพียงแค่ 78,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะท็อปสุดเลยของรถรุ่นนี้นะคะ ของตัว 1.8 นะคะ ใครที่มองหาอยู่ต้องดูคลิปนี้เลย เดี๋ยวบีจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 ชั้นนะคะ ตรงกลางมีโลโก้โตโยต้าประดับอยู่นะคะ มาคู่กับไฟตัดหมอก ในส่วนของรถคันนี้นะคะ สภาพสวยกริบเลย คุณลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ไปขับหล่อๆได้เลย เพราะว่ามาพร้อมกับแม็กแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ดอกยางยังใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวรถนะคะ เป็นตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเครื่อง 1,800 ซีซี ตัว V ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ สวยมากๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สวยจริงๆ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ เรามาดูภายในของรถคันนี้กันนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะคนขับเป็นไฟฟ้านะคะ คันนี้ปูพรมสีน้ำตาลมาให้แล้วเรียบร้อยดูสวยมากๆนะคะ ไมล์อยู่เพียงแค่ 78,400 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาคู่กับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มกดโหมดต่างๆได้เลยนะคะ รับสายได้ด้วยนะคะ คันนี้ ตรงนี้เป็นจอเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็แอร์ ตัวนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ สวยมากๆนะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานภายในเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ คันนี้ ลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มเลย ได้เป็นรถตัวท็อปสุดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย ในส่วนของตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าดึงลงเป็นที่พักแขนได้ด้วยนะ สวยมากๆนะคะ คันนี้ใครได้ใครช้านะคะ อดเลยนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าอัลติสสีขาวคันนี้นะคะ เป็น Toyota Altis 1.8V ปี 2015 ราคาขายอยู่เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ ค่างวดนะคะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ร่วมโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ คุณลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ทักมาคุยกับรายละเอียดกับบีก่อนได้เลย นะคะ เบอร์โทรนะคะ 064-768-6572 แอดไลน์หาบีก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง เดี๋ยวบีส่งรายละเอียดรถรอบคันให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้ทักหาบีได้เลย นะคะสำหรับ Toyota Altis 1.8V ปี 2015 นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยราคาอยู่เพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้น ไมล์อยู่เพียงแค่ 78,400 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครสนใจทักหาบีได้เลยได้รถสีขาวมุกด้วยนะคะ ราคาป้ายแดง คันนี้นะคะ สีนี้แพงกว่าเพื่อนเลยนะสำหรับสีขาวมุกใครอยากได้ทักมาหาบีได้เลย ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ สวัสดีค่ะ